Thank you Lost in the sound, my heart is reeling ผมจะซื้อ2อันนี้ซื้ออันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับไ,ได้อะไรบ้างเรียบร้อยอาเซดบาร์ bar, เพิ่มจำนวนระเบิดแล้วก็ก่อน20นะครับมาแล้วก็อันนี้อีกอันหนึง่งนะไปก็อย่างที่บอกก็จะได้สับไวเปล่งกระสุน,นไวแล้วก็อมอะหนึ่งวีนะครับเพิ่มเวลา แล้วก็กระสุนโฮลพอยเสริมแก่งแม่สิบในสิบสิบ้าวันนะครับอ่ะจังหวะนี้เดี๋ยวผมขอเปิดของก่อนนะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าห้องไหนดีห้องไหนดีอนดโอเคครับได้ห้องแล้วไปเรามาเริ่มกันเลยเซตรียอะไรไปที่รียบร้อยมาลุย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  สองยาวจะมีไผ่มาไหมอันน่าจออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเาขอขอข,ข,ข,ขเติมเติมยาก,ก่อนโอ้ย สวยสวยสกินนี้มีพลังไม่เอาไม่เอาไม่เอา,เอา<ว>ข้างบน,นีบไปหรอยายา โอ้โมกริบคมหรือเปล่ามั่วไปพูดไปเรื่อยดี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 สวยเอ้ายังไม่หมดเดียวมาเขาเจ็บมากเลยวียสกินนี้สกินนี้ทำให้มีพลังบวกกับเซตของ15วันทั้งหมดนะครับรวมไป เกือบจนเลยทีเดียว <laughs> วันจันทร์ครับวันจันทร์กำลังจะไปเจอวันอังคาร <c oughs> วันจันทร์กลับมาก่อนวันอังคารเลยไม่มา <c oughs> ไป <c oughs> เดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยววันศุกร์พาไปหา <c oughs> วันจันทร์วันจันทร์ซัดไปแล้ว มาวะมาวะจันมันสุกเคียย์ให้แล้วรอหรือรอดูข้างบนนะตัวนี้ยังไง,ง has been ไม่มีเจเจ๊มีบ้านเอาหรอ,อนนไม่ใช่ โอ้วันจันตูโอ้วันจันตูไปนะเรียบร้อยโดนวันอคารกินเข้าไปแล้วอะไรจะเบอร์นี้โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ ในบีป่ะในบีป่ะมาเปลี่ยนด่านมันคนยิงเพื่อนเราเดี๋ยวเพื่อนเราก็ไปหมดแล้ว สองคนเรนียบร้อยโหสกินมีพลังจริงเซตนี้ Be ease pot. Okay, let's go. Fire in the hole. Headshot. He won't allow woman. Fire in the hole. Chain headshot. โหเขาเขาดูฝั่งเขาไม่ระแวงเราเลยอ่ะ lâu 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 lòng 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 rồi lên với lòng lòng has been planted red team lòng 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 đi qua pa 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 มีสกินมีเนี่ยมีสกินแล้วมีพลัง ห้องและมาไปๆไปว่าจาวันก่่นวันนี้ยิงยาวแล้ว่องเข้าไปมีใครโผล่มาไหมไม่มีนะไม่มีเราก็จะเข้าไปแทนจะเองติดยอดอะไรเพื่อนอินพี่ สวยก็จะตามนายไปเอง องคนอย่าสองคนคนเดียวก่อนคนเดียวก่อนเทียาราอคออนอัอนเนี้ยไปดูทั้งเืินมากเลยทั้งเืินไ

มาได้ห้องและรอบนี้รอบสุดท้ายโอเค okay, Let's go ก็ว่าอยู่ทำไมหลบ ting ting double kill <laughs> chain headshot oh. โอ้โหบาเรบไม่พักเลย นึกว่าหลุดโอ้โหแกไม่รอดแบบน่คนอีสานเก่งมาแล้วอะโอ้ไม่ใช่เราไม่ใช่คนนี้ไม่ถึงบ้านเรดน่ะ ฮจบนี่ไปละครับปวดนิ้วเดีอยาเห็นว่าบาเลตร่วงแท็กซิ่ไม่เก็บเลยเด้อ and then you buy it. นเดี๋ยวจะไปเก็บที่บ้านจังเลยโอ้โหต้องเปลี่ยนปืน ขเรียขอขอเรียตัวนี้ขอเร้ยกคนนี้แล้ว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 ผมแล้วผมเร็วผมวอยากอยากได้แบบคััสตินจบโอ้โหเสียดายโอเคก็อาเฮดบาร์ตัวนี้บอกเลยว่าผมผมรู้สึกชอบอาเฮดบาร์มาได้พักหนึ่งแล้วนะ รู้สึกว่ายิงเข้ามือดีอะแล้วแต่ปืนอื่นผมเล่นไม่ได้เลยจริงเล่นปืนอื่นรู้สึกเกง่งๆกว่าเคสบาร์มาครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมีมาให้ดูว่า,าแต่ละวันทาง p ีบีเอาอะไรมาขายบ้างนะครับช่วงนี้เป็นอะไรที่ว้าวมากครับแล้วทำให้ผมจนไปด้วยเลย <laughs> ยอกยอกก็ดีแล้วครับผูเอามาขนาดนี้จะได้มีของเล่นเล่นกัน เกลื่อนเชียทั้งบาเลทั้งเบลีฟ้าแล้วก็เซตนี้สองเซตนี้สองเซตนี้ที่ผมซื้อมารู้สึกชอบมากนะขอขอบคุณคุณดูที่เข้ามาดูและไม่ได้เข้ามาดูด้วยนะครับผมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับฝากช่อง sbc tv ไว้ด้วยนะครับผมมีไลฟ์ทาง tiktok นะครับออาเป็นเวลา9โมงหรือ10โมงเช้านะเป็นต้นไปนะครับลิงก์ tiktok ผมอยู่ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับฝากเข้าไปกดติดตาม tiktok ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไว้ก่อนนะครับขอบคุณครับ All this